สวัสดีครับผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์ดั้มซิ่งครับผม มา เดี๋ยวพามาดูหน้างาน ที่อำเภอบ้านม่วงครับจังหวัดสกลนครครับเป็นการทำ คันล้อมรอบแปลงครับขุดคลองไส้ไก่ พื้นที่4 ไร่ครับวันนี้ทำงานวันแรกครับหลังจากมาลงงาน เมื่อวันก่อน น้ำท่วมเต็มเลยครับ อันนี้ปล่อยน้ำออก แล้วก็ย้ายเข้ามาเมื่อเช้าครับ คลองกว้างอยู่ประมาณ4 เมตรครับ วันแรกครับ หลังจากเมื่อวันก่อนฮะช่างมาเปลี่ยน เทอร์โบเบิกศูนย์ใหม่1 ลูกครับแล้วก็เปลี่ยน carrier ไป2 ลูก กลับมาเสียงฟิตปัง เร็วจวดจ้าดเหมือนเดิมฮะ แต่ว่าช่างมิตร ล้างเสร็จเมื่อวานก็มาลุยโคลนต่อฮะ เดี๋ยวลุยฝั่งนี้ต่อ เดี๋ยวเสร็จฝั่งนี้แล้วก็จะปล่อย น้ำจาก คลองเดิมฮะแล้วก็จะลอกคลองเดิมต่อเลย โอ้ คือติดเนี่ย บรรยากาศช่วงเย็นๆครับ ประมาณ4 โมงเย็น ค่อนข้างจะเป็น เขาทำนาปังกันหมดฮะ ยาวไปถึงด้านหลังครับแต่ว่าฝั่งนั้นจะขยายคลองแล้วก็ ลอกใหม่ เราจะขุดไปฝั่งโน้น ไปถึงด้านหน้าครับ เดินเข้าไปใกล้ไม่ได้ เป็นขี้โคลนทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยววันนี้ช่างมิ้นน่าจะเสร็จตรงนี้ อีก2 วันก็น่าจะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเสร็จจากหน้างานนี้เราจะไปที่จังหวัดอุดรธานีครับที่อำเภอเมืองเป็นโคกหนองนาพื้นที่ขนาด1 ไร่ฮะเป็นลูกค้าเดิมครับทำจากแปลงเดิม สนใจว่าจ้างทีมงานครับ 0801768520 ครับ ทีมงานยินดีให้ คำปรึกษา ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญครับผม โอ้ เดินไม่ได้ครับเดี๋ยวพาดูตรงที่ขุดมาแล้ว เดี๋ยวถ้าเสร็จมุมนี้เสร็จ ก็จะปล่อยน้ำตรงนั้นนะ เพื่อให้น้ำตรงนั้นแห้ง มาฝั่งนี้แล้วก็จะลอกฝั่งโน้นนะ แต่ว่าตรงคลองเดิมเนี่ยจะขยายออกมาอีกประมาณ2 เมตรให้ใหญ่กว่าเดิมนะเพราะว่าต้องการน้ำใช้ จะดูดน้ำออกจากห้วยฝั่งโน้นนะ จากห้วยเข้ามาเนี่ยให้ตรงนี้เก็บน้ำได้เยอะ เดี๋ยวคลองเดิมตรงเนี้ย จะดูด น้ำออกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วขายปลาได้ประมาณ 3,000 โอ้โห มีแต่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆแกบอกฮะ นี่ตอนนี้ก็เหลือ ที่ต้องทำคือบุ้งกีครับ เริ่มออกอาการรวมๆแล้ว เดี๋ยวฤดูฝนนี้คงต้องได้ ฟิตใหม่ฮะ ทุกอย่างใช้ของศูนย์หมดครับ ทั้งสายไฮดรอลิก ไกล100 กิโลก็ได้วิ่งไปซื้อครับไฮดรอลิก มันใช้ได้นานกว่ากันครับที่ต้องใช้ เพราะว่าบางที อัดตามร้านก็ร้านเขาก็ทำดีอยู่ครับแต่ว่า มันชอบลืมซึมหัวสายอะ บางทีไปที่ร้าน หัวไม่เหมือนกันนะก็ไม่ได้อีก เลยจำเป็นต้อง เสียเวลาหน่อยคือเข้าศูนย์เนี่ย นอกจากจะชนกับวันอาทิตย์ รีบๆก็ต้อง เข้าร้านอัดเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ต้องได้ซื้อสายของแท้สำรองไว้ด้วย เมื่อวานแคเรียก็โดนไปลูกละ 4,000 นะช่างศูนย์คิดค่าบริการลูกละ500เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องไป ด้วยครับเมื่อวาน เสียงเครื่องนี่ยังฟิตแน่นอยู่ครับ แต่ว่าเสียงเมื่อกี้เลย เริ่มดังนะ เดี๋ยวช่างมิ้นน่าจะจบ ตรงนี้ มุมนี้พอดี ช่วงเย็นนะ มุมสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราขุดไปจะไม่ชนถนนนะ จะเหลือพื้นที่ทางลงไว้ด้วย อันนี้จะเป็นนาปังทั้งหมดเลยครับ เนี่ย เป็นพื้นที่ใกล้ เขตชลประทานนะ ครับแปลงนี้แก จะทำ ปรับพื้นที่ก่อนครับ ค่อยจะทำนาปัง ปีนี้แกบอกว่าจะเว้นไว้ก่อน พักหน้าดิน1 ปี <laughs> 1 ฤดู เดี๋ยวช่างมิตรจัดให้สวยๆครับ ชอบอกชอบใจลูกค้าชอบอกชอบใจก็ ทีมงานก็ ดีใจครับ ช่างมิตรจัดให้แจ่มๆเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยว ช่วงสิ้นเดือนนี้ก็คงต้องได้อยู่แถวปากช่องฮะ ปากช่องกับบินราชสาร แล้วก็ช่วงปลายเดือนน่าจะได้กลับมาที่มหาชนะชัยฮะอยู่ที่ยโสธร 2-3 วันมานี้เริ่ม ไม่หนาวแล้วนะครับเขตจังหวัดสกลนคร เริ่มร้อนๆแล้วจะมีช่วงเย็นๆช่วงเช้าๆจะมีอากาศเย็นๆนิดนึงฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญครับผมสำหรับคลิปนี้คงลาไปก่อนครับเดี๋ยวมาติดตามกันดูต่อคลิปหน้าฮะ